แบบฝึกหัดท้าทายครับ คราวนี้มาคิดกันเล่นๆดูนะครับ ข้อที่ 1 ต้นกล้ามีเหรียญในกระเป๋า 15 เหรียญ ทั้งหมดมี 15 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ 10 เหรียญ 5 เหรียญ 2 บาท เหรียญ 1 บาท เหรียญ 50 สตางค์ ไม่ได้บอกจำนวนนะครับ แต่มีเหรียญอยู่หลายประเภท 10 5 2 1 และ 50 สตางค์ ทีนี้ถามว่าถ้ามีเหรียญ 10 บาทมากกว่าเหรียญ 5 10 บาทมีมากกว่าเหรียญ 5 เหรียญ 5 มากกว่าเหรียญ 2 เหรียญ 2 มากกว่าเหรียญ 1 บาท เหรียญ 1 บาทมากกว่าเหรียญ 50 สตางค์ เราจะมีทั้งหมด กี่เหรียญ วิธีคิดทำไงครับ เรามีเหรียญอยู่ 1 เหรียญ 10 นะครับ เหรียญ 10 เหรียญ 5 เหรียญ 2 เหรียญ 1 เหรียญ 50 สตางค์นะครับ เขาบอกว่า เหรียญ มันมากกว่ากันใช่ไหมฉะนั้นถ้าเขามีเหรียญทุกอย่างนะ ดังนั้นนะครับ เรามีเหรียญตามนี้ ดังนั้นนะครับ เรามีเหรียญตามนี้นะครับ เหรียญ 10 บาท เหรียญ 5 บาท เหรียญ 2 บาท เหรียญ 1 บาท เหรียญ 50 สตางค์ เหรียญ 50 สตางค์ครูใส่จุดข้างหน้านะ เขาบอกว่ามันมีมากกว่ากัน ฉะนั้นเราเริ่มที่เหรียญนี้นะ เหรียญ 50 สตางค์มี 1 ฉะนั้นเหรียญ 1 บาทก็ต้องมีเยอะกว่า แสดงว่าอย่างน้อยมี 2 เหรียญ เหรียญ 2 บาทก็ต้องมีอย่างน้อย 3 เหรียญ เหรียญ 5 บาทก็มากกว่าเหรียญ 2 บาทอีกก็ต้องมีเยอะกว่าเป็น 4 เหรียญ เหรียญ 10 บาทก็ต้องเยอะขึ้น ถูกต้องไหมครับ เป็น 5 เหรียญ ทีนี้นะครับ เราลองนับดูสิครับ แค่นั้นเองครับว่ามันครบ 15 เหรียญไหม ถ้าไม่ครบเราค่อยไล่ใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เห็นไหมครับ เริ่มจากน้อยมาก่อน เพราะว่ามันบอกว่า เห็นไงครับ เหรียญ 50 สตางค์นะครับ มีเหรียญ 1 บาทมากกว่า เหรียญ 1 บาทก็เหรียญ 2 บาทมีเยอะกว่า เหรียญ 2 บาทก็เหรียญ 5 บาทมีเยอะกว่า เหรียญ 10 บาท เหรียญ 5 บาทมี ไล่มาตั้งแต่นี้ครับ เพราะว่ามีเหรียญ 50 สตางค์ด้วยนะ เขาบอกว่าในนั้นนั่นก็เริ่มที่ 1 เหรียญ สมมุติว่าถ้านับแล้วยังไม่ครบเราก็เพิ่มไปดูครับ เพิ่มไปดู หรืออาจจะเพิ่มจากตรงนี้ หรืออาจจะเพิ่มตรงนี้ 2 เหรียญอะไรแล้วแต่นะครับ แต่พอดีเราเพิ่มอย่างนี้ปุ๊บเราได้ครบ 15 เหรียญพอดีครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ฉะนั้นเราจะได้ออกมาตามนี้ครับ จากนั้นเราก็จะเอามาสรุปจำนวนเงินข้างล่างอีกทีหนึ่งครับ ได้กี่บาทนะ รวมสิครับ ได้ 78 บาท 50 สตางค์ครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับสำหรับหน้าที่ 177 ครับ